แล้วมันก็แล่นดิ้ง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 มาเลย
เฮ้ยไม่เห็นเซ็กซี่เด้อ
นี่เลยนี่เนี่ยตีหัวมึงนี่ได้แล้วตัวนี้
ตืดตืดมันบ่หนาวบ่นี่ฮะ
มึงเดี๋ยวเดวิดตัวยังน้อยก็เป็นแต่สร้างได้เขามาตุ้ยได้ มันไปกินนมแม่มันนะแม่มัน มันก็เลยจ่อย
เอ้ยหยุด
ดิ มึงดูดิ
เออ ก็ตอนกูไปนี่วะ
จากเคยยอมหาเธอ
กินมา
บ่อยากสวยสปราวสวย
ใบมะกรูด
มันไม่ใช่มะกรูด ไม่มะกรูดทั้งสอง
เออนี่ดิอ่าเฮ้ยแต่ก็ดีกินคืนแล้วมันแต่ก็ดี อีเรื่องกูเขาว่ากู
One two three
กินขมบ่ได้เนาะกูก็ลองกินใบกระทิงกินแล้วกูแลน
ขอมือหน่อย เนี่ย
เขาบอกว่าอย่ากิน
อี เพลงเพลงอีเพลง
กินแล้วกูแลนเจียว มึงก็เห็นว่าโตกูอยู่ในเฮือนใช่ปะกินแล้วกูแลนออกมานอกไป
รักกันรักกันรักกัน
กูกินข้าวแล้วกูคุ้มแลนกินปั๊บกูแลนปุ๊บเลยกูแลนอ่ะโต๊ะ
ไปเป็นเป็นยา
เออมันเป็นยาแมนอยู่
ผมเนี่ย
กินปั๊บกูแลนปูดมัน
เออ
อยู่เฮือนคุณ
ตีนตีนเหยียบเพื่อเหยียบไว้
อยู่เฮือน
เยื่อนกูหลาย
อยู่เวียงกระปุกอยู่ช้อนกระปุก
เขาว่าโอ๊ยอ่อนหลายกินเบียร์ไปกระทิงบ่ได้กะแม่นข้อยก็ยอมว่าข้อยอ่อน
เออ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 
แต่เขาว่าแล้ว
เออเขาว่าบ่เป็นหยังเฮาก็บ่ได้ว่าเฮากินบ่ได้เดะเนาะกินแล้วมันพ่นเนาะกินน่ะ
อืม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 เอาเอาเอาเรียกเรียกเออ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 
กินปั๊บแล่นแล้วพ่นออกอยู่นอกบ้าน
พอเคยกินหนังเป็นยัง
แม่น
แต่เขาแต่ป่าก็แต่ป่าป่าก็เลยยังบอกกิน
กูก็ฝึกอยู่
ไอ้เนาะ
บ่ได้
ขนาดเผ็ดเนี่ยกูยังฝึกกินกินจั่งใดก็สิตายแต่ว่าบัดกินใบบีกระทิงกินอะไรก็สิหากก็เลยบ่ไหวเว้ยมันปุ่นท้อง
ฝึกกินเพชรคุณหนูเนาะ
ฮะ
ฝึกกินเพชรเนาะไปเจอเป๊ปซี่ดูเนาะ
ฝึกอยู่ไดเห็นว่าข้อยจั่งซี้ก็ฝึกอยู่
บ่เคยกินเผ็ดอ่ะ
ก็อยากก็อยากไปนำหมู่นำคู่นี่แหละก็เลยฝึกคันว่าเราบ่ฝึกมันก็หมู่คู่ก็เว้าให้เนาะ
ไม่ยอมซะด้วยสายตาไม่ยอมซะด้วย no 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 no
เราก็บ่แม่นแต่คนในเมือง อะนะเราก็คนนอก แต่ว่ามาเรียนในเมืองซื่อๆเชียวมันก็เป็นนำกระเพาะเรานี่แหละปัญหา